สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกับ ใครไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปกัน อ้าว ไปดิ ไป เล่นกัน เอ้ย แป๊บนะ ไปเล่นกับพี่ เล่นกันพี่ จ้าจ้าจ้า เป็นในนี้ก็ได้ เอาง่ายได้ดีกว่า <sighs> อ้าว ไปกัน อ้าวโยนมาให้ทำไมเนี่ย <laughs> โอเค ไปกัน เร็ว อันนี้เป็นแบบง่ายดายนะฮะ เอ้ย เกือบหล่น เร็ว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 โอเค อ้าว ชึบ โอเค มา โอเค เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ระเบิด อุ๊ย เอามา มา โอเค เอามา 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 วิระวัง ไป โอเค เอาไป รับระเบิดใหม่ค่ะ เอามา เอามาจ้า เอามาจ้า เอามา โอเค อุ้ยด่านนี้เสียวเวอร์เอาไป โอเค อย่าหล่นนะจ๊ะ เอามา โอเค ยึบโอเค โอเค เร็วเร็วเร็วเร็ ว โอเค หนูยิ้มมันไหน ไป โอเค อ้าว อยู่ดีๆให้คนนั้นเฉย มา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  โอเค เวลานับถอยหลัง มาแล้วมาแล้วโอเค ชึบโอเค ไปกัน อ่ะนี่เอาไป เอามาโอเค อุ้ย เอามาเอามาเอ้ย เอ้ย <coughs> ตาย ชีวิตเริ่มใหม่ อุ้ย เอ้ยไป เอ้ย อ้าว ยกเลิก พี่ผมเคยเล่นแล้วนะ อ๋อจ้ะจ้ะ เอายากดีกว่า มา โอ้โห ยาก ไม่ เอื้อ โอ้ my god พี่ผมอยากเล่นแมปอื่นอะ มาเล่นแมปนี้ก่อนสิ เดี๋ยว เอ๊ะ นั่นมันช่วยด้วยและด้วย ไม่เอาแป๊บนึง ไม่เอา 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 ไม่ เอา เล่น กัน ไม่เอา ฮะ เล่า อะไรเนี่ย โอเค เล่นต่อ เล่นต่อนะทุกคน อะไรนะ โอเค โอเค ไปไปไป ชิบ เอาง่ายดีกว่า เอา ง่าย เล่น ถือระเบิด มา เอามา เอาไป ช่าฮ่าอ่ะ ไปกันต่อ อี อ่า อ้าว โอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย